ได้120สบายสบาย ขับไกลนี่เว้ย ปกติมันเร่งเครื่องเยอะนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ไปเลยยาวๆนะ เห็นมันยาวๆเห็นไหม
ใช่ยาวมากเลย
<laughs> พอดีเลยไหม
ใช่ครับ
อันนี้ไวจริงนะพี่ไม่
นะ
ได้หลอกนะ ไม่ได้หลอก <laughs> อันนี้ไวจริง
โอ้ขึ้นเร็วมากแค่เกียร์สี่เองอะ
ครับพี่ เกียร์สี่ก็รอโอ้โห อันนี้ก็พอแล้ว
ถนนไม่พอ ติดคันข้างหน้าอีก
<laughs> โอเคนะพี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ไปลองเอง
ครับโหนี่ไหลปื๊ดปื๊ดเลย
ครับพี่
มันลากได้ยาวกว่าของเดิม
ใช่พี่เป็นคนละเรื่องเลยพี่คนละอารมณ์เลย
ครับ เนี่ยเจอควันดำอย่างเงี้ยเลยนะ
<laughs> นั่นไง
นั่นไงเจอ เหยียบใส่อีก
<laughs> ตัวแรง เดี๋ยวนี้เส้นนี้เยอะนะ
เหรอ
มันชอบมาลองกันแถวเนี้ย
ขับรถตรงไหนครับเนี่ย
เนี่ยถอยหลังเขาเนี่ย
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ไวนะพี่
ครับ
พอแล้ว
เกียร์320เลย
<laughs> บอกแล้วมันไว
มันไวมากเลย
<laughs> ขับไกลนี่โหชิวๆเลย
โอ้มันเร็วจริงๆอะพี่
ครับพี่
แป๊บเดียว 120 เลยอะ
เนี่ยเห็นไหมมันไหลไปถึงนู่นได้เลยปกติมันค้างนะเครื่อง
ใช่ครับ ปกตินี่
เอาดูเขาเปิดไฟเลี้ยวโอ้โห
เอาเข้าไปทางไหนอะ
<laughs>
เอา ดีนะเราไม่ได้มา
โอ้ มีอย่างนี้ด้วย
ดีเรามาธรรมดา